5 คน พี่น้อง นะฮะ
ตอนนี้กำลังจัดแถวนะคะเพื่อที่ตั้งขบวน
ขอทางหน่อยครับพี่น้องสื่อมวลชนขอทางหน่อยครับ พี่น้องครับ หน้ากระดาน5 คนครับ อ้าว พี่น้องครับพี่น้องให้พี่น้องจะนะนะครับตั้งแถวหน้ากระดานนะครับหน้าแถวละ5นะครับแถวละ5 คนครับ แถวละ5 คนครับแถวละ5 คน
5 คนกับ5 คน
ยึดครับไปครับ 5 คนครับ5 คนครับ แถวละ5 คนครับคนนี้ครับ เดินนะครับเดินไว้นะครับ5 คนนะครับ5 คน แถวนะครับหน้ากระดานแถวละ5 คน แล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องจะนะนิ่งก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องจะนะตั้งแถวนิ่งก่อนนะครับ นะครับ
ตอนนี้พี่น้องนะครับได้ทำการนะครับลงถนนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
รบกวนพี่น้องสื่อมวลชนถอยให้นิดนะฮะ ถอยนิดครับ ขอเวลาจัดกระบวนนะครับ โทษนะฮะ ขออีกสัก59ครับพี่ขออีกสัก59ขอ59ขอ59ขอยะเดินมาน้อง59เดินมาอีกครับ อีกนิดนะ เดินมาอีกครับเดินมาอีก ได้นะครับ แถวละ5 คนนะครับพี่น้องจะนะ นะครับ
ครับ
สักครู่นะฮะ และพี่น้องเครือข่ายต่างๆนะครับเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวจะต่อท้ายรถเครื่องเสียง นะครับ ทั้งขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะครับพี่น้องประมงนะครับพี่น้องสลัม ทุกเครือข่ายนะครับเตรียมตัวต่อท้ายแถวได้เลยนะครับ
พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเรื่องตำแหน่งต่างๆของขบวนนะครับก็พี่น้องจะนะก็จะอยู่ข้างหน้าเป็นหลักเนาะ แล้วก็จะมียะถือธงแถวเรียง5นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นรถเครื่องเสียงแล้วก็พี่น้องเครือข่าย เดี๋ยวรอพี่น้องเครือข่ายข้างหลังแป๊บนึงนะครับ
ครับ พี่น้องทุกเครือข่ายดูป้ายผ้านะครับแล้วอยู่หลังรถเครื่องเสียงนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จะชนะไหม ชนะไหม ชนะไหม นะครับพี่น้องที่เดินทางมาสมทบกับพี่น้องจะนะนะครับโปรดดูนะครับด้านหลังนะครับว่าป้ายของท่านอยู่ตรงไหนนะครับ ตามที่ป้ายได้เห็นนะฮะก็ไปต่อท้ายได้เลย น้องๆนักศึกษามุสลิมครับมาเดินข้างหน้าคู่ไปกับพี่น้องจะนะหน่อยครับน้องๆนักศึกษา อยู่ไหนครับน้องๆนักศึกษามุสลิม นะครับมาอยู่ข้างหน้าเป็นเพื่อนพระเพื่อนมะหน่อย นะครับ กะมะคนไหนนะครับ ถ้าเหนื่อยมากก็บอกนะครับจะมีทีมน้องๆนักศึกษานะครับมุสลิมนะครับ จะยืนอยู่ข้างๆทุกคนนะครับไอ้กะ ให้บอกนะครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับนี่คือการ
พี่น้องนะครับ เดินไปต่อท้ายขบวนด้านหลังได้เลยนะครับเดินต่อท้ายขบวนด้านหลังนะครับ
เกาะติดบรรยากาศกลุ่มจะนะรักถิ่น นัดหมายเคลื่อนขบวนจากบริเวณ
ตามที่ได้แจ้งกัน
หน้าสำนักงานองค์การสหประชาชาติหรือว่า
นะครับ
UN เคลื่อนไปยังประตูหนึ่งทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงสัญญาตามที่มีการเซ็น MOU ในปีที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มจะนะรักถิ่นก็เคยไป
ธงครับ นะครับธงนี้นะครับเป็นธงที่อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ
ปักหลักบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลจนกระทั่งโดนควบคุมตัวในเวลาต่อมา
ที่จะสู้กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ขบวนหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์แห่งท้องทะเลจะนะ
จึงย้ายจุดปักหลักมาอยู่ที่บริเวณหน้า UN
นะครับที่เราจะไม่ยอมให้อุตสาหกรรมหรือนายทุนคนใดมาทำลายใช่ไหมพี่น้อง
และวันนี้ก็ กลุ่มจะนะรักถิ่นพร้อมด้วยเครือข่าย ก็นัดหมายเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงสัญญานะครับ ปฏิกิริยาก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านของ เสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าจะมีการเจรจากับกลุ่มจะนะรักถิ่นแล้วก็
ครับ รอสักครู่นะครับเว้นที่นะครับระหว่างพี่น้องจะนะนะครับกับพี่น้องภาคีนะครับ
คาดว่าจะสามารถนำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีหรือว่า ครม. ได้ในวันพรุ่งนี้นี่เป็นบรรยากาศสด ด้านหน้าก็คือผู้ที่ถือธงเขียวนำขบวนก็คือไคริยะ
นะครับ
รมัญยะนะครับซึ่งเป็น ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นลูกสาวแห่งท้องทะเลจะนะ ก็วันนี้มาถือธง เพื่อนำขบวน กลุ่มจะนะรักถิ่นพร้อมด้วยกลุ่มเครือข่ายที่มาสนับสนุนวันนี้
รอสักครู่นะครับ รอสักครู่
ไปยังประตูหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนะครับ ภาพบรรยากาศเราก็จะเห็นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มา
พี่น้องนะครับที่เป็นภาคีเซฟจะนะนะครับที่มาจากกรุงเทพปริมณฑล
ปิดบริเวณสะพาน เนี่ยฮะ
นะครับทุกคนนะครับขอให้ไปต่อแถวหลังธงฟ้านะครับ ลงไปต่อแถวนะครับขอเชิญทุกคนมาร่วมบนถนนนี้ด้วยกันขอเชิญมาสู้ไปกับพี่น้องชาวจะนะ ขอให้ท่านได้ไปต่อแถวนะครับ หลังธงสีฟ้านะครับหลังธงสีฟ้า นะครับ ทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับไม่มีครั้งไหนอีกแล้วนะครับที่เราจะรวมคนรวมใจได้มากเท่านี้ นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศสด
เราจะไปให้ไกลกว่าชัยชนะของจะนะ
ไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่า
ก็ยังได้ถ้าเราคนขนาดนี้
วันนี้การเคลื่อนขบวนก็จะ
นะครับ
ใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าไม่ได้มี การปิดกั้นหรือว่ามีเหตุอื่นๆแทรกซ้อนนะครับเพราะว่าจากบริเวณนี้ไปจนถึงประตู1ทำเนียบรัฐบาลก็เข้าใจว่าใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีน่าจะได้นะคุณผู้ชมระยะทางประมาณไม่เกิน2 กิโลเมตรนะครับ 1 กิโลเมตรเศษ
น้องๆขอเสียงตบมือกับน้องนักศึกษามุสลิมหน่อยครับมาเลย นะครับมาเลยมาเลยขอบคุณมากๆยืน
วันนี้ก็นอกจากกลุ่ม จะนะรักถิ่นแล้วก็มีกลุ่ม
ข้างมะกะ
เครือข่ายที่
ยืนเลยครับสองฝั่ง
มาร่วมนะครับกลุ่มนักศึกษาหรือว่ากลุ่ม
นะครับ นักศึกษามันต้องแบบนี้มันต้องมีจิตสำนึกสาธารณะแบบนี้
องค์กรที่ พูดที่เกี่ยวกับประเด็น
นะครับ ยืน
สิ่งแวดล้อมก็
มาฝั่งนี้บ้างครับมาฝั่งนี้บ้าง
มาร่วม สนับสนุนด้วยนะครับ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้พระให้มะทั้งหลายด้วย นะครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้แล้วก็เดินไปนะครับจะเห็นว่าเริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาปิดกั้นเส้นทางบริเวณ สะพานแยกมัฆวานรังสรรค์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างในนู้นคือตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุด ควบคุมฝูงชนนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นตำรวจที่ เข้าใจว่าคงมาอ่านประกาศต่างๆที่เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะครับ นี่เป็น บรรยากาศตรงแยกมัฆวาน ซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับว่ามี เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแนวอยู่ จำนวน เยอะเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้ นี่ฮะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ของทำเนียบรัฐบาลก็จะเป็นประตู 5นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดจาก แยกมัฆวานตรงเชิงสะพานมัฆวาน นะครับ
และขอความส่งเสียงนี้ไปยังภาคีเซฟจะนะทุกคน
ถ้าเป็น ฝั่งนี้นะครับ
ทุกองค์กรทุกคน
กลุ่มจะนะเหมือนจะ ค
ท่าน่ไปต่อแถวลำธงสีฟ้าได้เลย
อยๆเคลื่อนตัว เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
และพี่น้องทุกเครือข่ายนะครับ
ฝั่ง
ดูป้าย
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
และเข้าประจำพื้นที่ได้เลยตอนนี้ครับผม
เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมา
เข้าประจำพื้นที่ตอนนี้ได้เลย
อ่าน ประกาศ
ไปครับพี่น้องเดิน่ไปด้วยกันไม่มีที่ไหนให้ประชาชนได้สู้อีกแล้วนอกจากท้องถนนแห่งนี้
ตางๆนะครับ
นะครับขอบคุณภาคีเซฟบางกลอยพี่น้องเข้าประจำได้เลยครับ เห็นอยู่หลายป้ายเป็น 10 20 ป้ายขออภัยถ้าเปิดไม่หมดนะครับ
อันนี้เป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่รออยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังของเรา ก็เป็นกลุ่มผู้ชุมนุม เป็นกลุ่มจะนะ
รถ ambulance นะครับอยู่ท้ายสุดนะครับรถ ambulance
ตอนนี้กลุ่มจะนะรักถิ่นก็กำลังมีการจัดขบวนขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เป็นตำรวจในเครื่องแบบก็มาประจำการตรงบริเวณเชิงสะพาน มัฆวานรังสรรค์ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็อยู่ตรงบริเวณ บนสะพานนะครับ ตรงแยกมัฆวาน
พี่น้องครับป้ายของเครือข่ายลงไปถือได้เลยครับป้ายของเครือข่าย นะครับด้านหลังนะครับป้ายของเครือข่าย ไปถือได้เลย พี่น้องจะได้รอครับ
ตอนนี้ เหมือนจะตั้งขบวน
สิ่งที่ผมเห็นอยู่ต่อหน้าและตอนนี้ก็คือ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเข้าใจว่าไม่เกิน
ตำรวจควบคุมฝูงชน
15 นาฬิกาก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลซึ่งจุดมุ่งหมายวันนี้คือประตู1นะครับ
จำนวน หลักเกินร้อย นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ มอบให้กับประชาชนผู้ทุกข์ทน นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้กระทำกับประชาชน นะครับ แล้วไปยกประโยชน์ให้กับนายทุนเพียงคนเดียวในโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะแห่งนี้ ทำไปได้ยังไง เอาเงินภาษีของคน70 ล้านคนไปประเคนให้นายทุนคนเดียว ผมฝากไปยังตำรวจควบคุมฝูงชน จงอย่าขวางกั้นขบวนของพี่น้องชาวจะนะ และพี่น้องภาคีเซฟจะนะทั้งหลาย ฝากเตือนไปขอให้เปิดทางตั้งแต่ตอนนี้ พี่น้องครับช่วยกันนำป้ายกันขึ้นมาเข้าไปจับและนำป้ายกันถือขึ้นมาครับ พี่น้องเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้องเครือข่ายนะครับทุกเครือข่ายนะครับสามารถเข้ามาร่วมในขบวนได้เลยนะครับให้สังเกตป้ายของเครือข่ายแต่ละเครือข่ายนะตอนนี้บริเวณอยู่ด้านหลังรถเครื่องเสียงเราก็จะมีป้ายอยู่หลายป้ายเลยนะครับผมให้มาช่วยกันถือได้แล้วก็ขอให้เข้าตามเครือข่ายนี้มาเลยนะครับ การเคลื่อนขบวนในครั้งนี้เราขอให้
ครับคุณผู้ชมครับระหว่างที่กลุ่มจะนะรักษ์ถิ่น
การเคลื่อนขบวนนะครับในครั้งนี้นะครับเราขอความร่วมมือด้วย
แล้วก็เครือข่ายกำลัง จัดขบวนนะครับ ฝากฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มา
กฎที่เราอยากให้ทำร่วมกันด้วยกัน4 ข้อนะครับ
ประจำการอยู่ตรงบริเวณแยก มัฆวานทั้งตำรวจ ในเครื่องแบบแล้วก็ตำรวจ นอกตำรวจควบคุมฝูงชนชุดควบคุมฝูงชนที่มาประจำการอยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลังจากทางกลุ่มประกาศว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้าดูด้วยสายตาก็เรียกว่าจำนวนค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็อาจจะเยอะกว่ามวลชนที่มาร่วมชุมนุมซะด้วยซ้ำเพราะว่าบริเวณสะพานมัฆวานเนี่ยเป็นสะพานที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แยกเนี่ยค่อนข้างมีหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการปิดกั้นเส้นทางโดยใช้ แผงกั้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งการสลายการชุมนุมที่หน้าทำเนียบ
ต้องจับตาดูว่าวันนี้ ขบวนจะสามารถเคลื่อนไปยัง ประตูหนึ่งซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ การดำเนินการการพูดคุยการเจรจาจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเมื่อการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมาที่บริเวณหน้า ทำเนียบรัฐบาลซึ่งทางกลุ่มจะนะรักถิ่นก็มาปักหลัก เพื่อที่จะเรียกร้อง ทวงสัญญาตามที่มีการเซ็น MOU เมื่อช่วงปลายปี 2563 ปรากฏว่าในช่วงเวลา 21 นาฬิกานะครับกลุ่มจะนะรักถิ่นจริงๆมาปักหลักตั้งแต่ช่วงเย็นแต่พอช่วงค่ำเนี่ยนะฮะตกประมาณสัก 21 นาฬิกาตำรวจก็เริ่มเข้ามาเรียกว่าควบคุมพื้นที่แล้วก็ควบคุมตัวทางด้านของกลุ่มจะนะรักถิ่นที่ปักหลักอยู่บริเวณนั้นขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาและนำตัวไปยังสโมสร ตำรวจถนนวิภาวดีจำนวน 37 คนนะครับ วันนั้นถ้าคุณผู้ชมยังจำบรรยากาศได้ The Standard เองก็เกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงที่มีการเริ่มเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็มีการจับกุมควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
ยืนยันจะรับใช้รัฐห่วยๆแบบนี้ฟังและสำเนียกไว้ ว่าที่มาบ้านเกิดของพวกคุณ บ้านนอกบ้านนา ที่คุณจากมามันได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนในวันที่คุณมารับใช้เผด็จการหน้าโง่อย่างนี้
ตอนนี้ก็ เริ่มมีการปราศัยเพื่อที่จะ
ต่อไป
รอเวลานะครับ
ฟังความเต็มครับผม
15 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลา นัดหมายของทางกลุ่ม
นี้เราไม่ได้มา ทางไหนจ้า เพราะพี่น้องเรามาทวงสัญญาของพวกเรา สัญญาที่คนได้สัญญากับพวกเรา แล้วยังบอกว่าไม่ได้สัญญานะครับ วันนี้พี่น้องเราเคยมาเมื่อปีที่แล้วเดือนธันวาเป็นวันเดียวกันครับ เป็นช่วงเวลาเดียวกัน ทำไมดีครับ พี่น้องจะนะคิดยังไงครับ ทะเลบ้านผมมัน ไปทำเดือดร้อนกับใครครับ แผ่นดินของเรา น่านน้ำของเรา เรามาทวงคืนสิทธิของเรา พี่น้องครับ พี่น้องไม่ได้เป็นศัตรูกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็อย่ามาเป็นศัตรูกับพวกเรานะครับ เราเดินทางมาที่หน้าทำเนียบ เพราะคนในทำเนียบครับได้คำสัญญากับพวกเรา
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดู
และคนในทำเนียบเช่นกันนะครับ
บรรยากาศเบื้องต้นประมาณนี้นะครับถ้ามีการเคลื่อนขบวนเราก็จะ
ที่สร้างปัญหากับพวกเรา
กลับมาที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณสัก 15 นาฬิกาครับขอบคุณ
ที่อุ้มนายทุน ทำทุกวิธีนะครับ
ที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม
กับนายทุนและนักการเมืองสมคบกันนะครับ
The Standard ไว้นะครับมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานให้ผู้ชมทราบทันทีนะครับช่วงนี้ขออนุญาตรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ด้วยกลยุทธ์ ด้วยอุบายหลากหลาย มายาวนานนะครับ เพื่อจะยื้อแย่งแผ่นดิน